พระสงฆ์ได้ ออกบิณฑบาต ตั้งแต่ ฝั่งนี้เราก็คอยใส่บาตรได้นะครับ เราจะทำบุญตักบาตรตอนเช้านี้ขณะนี้พระสงฆ์ได้เดินลงมาจาก เป็นงาน อายุวัฒนมงคล บุญชุ่มญาณสังวโร อรัญญวาสีภิกขุเป็นประธานฝ่ายสงฆ์ และ พระเดชพระคุณ ครูบาพ่อเจ้าบุญชุ่มนาสังวโรในวันนี้นะครับก็นับว่าเป็นโอกาสดีงงคำ สี่สี่ห้าหมู่เก้าบ้านเชียงดาว อำเภอเชียงดาวนะครับจังหวัดเชียงใหม่ บ้านฝั่งแดงไหน ครับอยู่กับแดงประเทศลาวนะครับเอาพระอาจารย์นั้นก็ เดี๋ยวยังยังเดี๋ยวการอ่านนี่เป็นภาษา สาธุการสร้างเนื้อใส่เต้าก็จะดีใจ ก็ไปขอโทษ ขณะนี้ก็หลั่งไหลเข้ามาแล้ว สนาพี่น้อง
หนึ่งสอง วิหารแต่ก็นอนวันนี้ก็จะมีการอยากได้อยู่สองวิหารในก็
สองร้อยห้าสิบกล่อง น้ำโซสิบสองโล
ออกค่ะพี่น้อง
เจมาเลยครับ อ๋อเจมาเลยครับ โอ้ อายุกำลังสุขังกำลังเอายิ่งใส่ได้ตัวเลย เอามานายปรีชามาลีนางคำหมานปัญญาวงศ์นายสาวนางยงคงมา
พระพุทธิยานมุนีเจ้าคณะจังหวัดเชียงราย ท่านเจ้าคุณพระไพศาลประชากรเจ้าวาดวัดห้วยปากกัง ท่านเจ้าคุณพระท่านววชิระเมธีเชียงแสนรองเจ้าคณะอำเภอเมืองพะเยา กับสายบุญต่อจาก สันเจ้าและญาติโยม สติสตะ
นังนันทิวัน เอวังภวังวิชโยโหหิชยาสุชยมังคะเรปราชิตปันตเสปะทะเวโภคะเลอภิเส นาคาตังสุขังโหติตังสุขโนสุโข ทาเกนังกายกรรมังวาจาโพ โม เลสัตยานัตโน อปราชิตปาลังเตสัมปทากินังมโนนิกตวานาลปันตาชโยโหติชยาสุชยมังคาริตังสุขโนสุโมโต สุขาทินัง
ครับ น่ารักจบ
ปะปะตังสุโหติตังสุขาโนสัมมาวาจากัมมังปะทักขินังปะทักขินังมโนกัมมังปานิทิเตปะทักขินาปะทักขินานิกัตวนาระพันตเตปะทักขิเน โตภะคะวาติ โสภะคะวะอะระหังสัม
หังสัมมาสัมพุทโธ เวชาจัตภะคะวาติภาวภวาคาสะปุคารา
เอสะภะคะวะโตสาวก
สังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยทักขินัง
สังขันติสุตันตวิธินาชิตวา
ครับขณะนี้ประธานในพิธีพลตำรวจเอกดรมนตรีผู้มีเกียรติเข้านั่งในเต็นท์ที่จัดไว้รับรอง หลังจากที่ประธานจุดธูปเทียนแล้วเมื่อสักครู่ภิกขุ วิสุงวิสุงรักขณทายะทิสารเนนะ
พุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะ นังกัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
สรณังกัจฉามิ
ตาติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตาติยัมปังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจารา มัจจะปมาทฐานา เวรามาเนนังปรมังสุ ขัง
ปริตวานาเมตังสเมตา